だけが降り積もる願望も開口もただ埋め尽くす絆結んだ遠い春の日の。
หมดปัญหาการโดนโกงและการโดนเกรียนไอดีเพียงแค่เข้ามากลางกับแอดเอกพัฒน์ชูจิตแห่งกลุ่ม One Piece Bounty Rush Thailand กลุ่มนี้มีสมาชิกมากกว่า หนึ่งแสน คน รับกลาง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และมีไอดีดองเพชรราคาถูกจำหน่าย ของแท้ต้องแอดเอกใจเกเรเท่านั้นครับ เออ ลืมบอกไปลิงก์อยู่ใต้คลิปนะจ๊ะ ก็กราบสวัสดีวัยรุ่นทุกท่านนะครับผมมันมาจนได้นะครับผมบิ๊กมาวิ่งฟ้าเรารอการ buff มานานมากคลิปนี้บอกเลยว่าจัดเต็มนะครับผมแน่นอนเซตที่ผมใช้ตอนนี้นะครับผมเป็นเซตย่น cooldown skill หนึ่งเมื่อทำให้ศัตรูช็อตนะครับผมนั่นก็คือแครอทสองเหรียญแล้วก็เปรโดอีกหนึ่งเหรียญนะครับผมเอ่อแล้วก็ใช้แท็กในส่วนของเจ็ดเทพโจรสลัดในการยืดระยะเวลาช็อตไปอีกนานด้วยนะครับผมแล้วก็อยู่ในร่างช็อตได้ค่อนข้างนานเลยทีเดียวนะครับผมนานขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะเออเดี๋ยวเรามาลองดูแบบจัดเต็มเลยนะครับผมเรียกได้ว่าเออที่ผมไม่ได้ใส่เซตดึงธงไวนะครับผมเพราะว่ามองว่า skill หนึ่งนั้นสำคัญมากๆถ้าใช้ได้บ่อยๆนี่มันค่อนข้างจะเกรียนแล้วก็คลิปนี้อาจจะดึงธงน้อยนะ <laughs> เออไม่ใช่สายดึงธงแต่เป็นสายป่วนยังไงล่ะมาแล้วจ้าดึงธงให้โรเจอร์ให้อะไรก็ดึงกันไปนะส่วนเราไปหาพลเรือเอกไปเลยนะจ้ามาเลยครับอะไรเฮ้ยแรงโน้มถ่วงอย่างนั้นเหรอฮะมาถ่วงอะไรนะผมแล้วถ้าเราอยู่ในธงคนเดียวนะผมแล้วเลือดเยอะเนี่ยจะอะไรนะจะถือขึ้นด้วยนะผมนี่ถือขึ้นถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะนี่เราจะทำการช็อตคุณดู skill หนึ่งมาไวไวนะครับผมนี่ขนาดผมไม่ล้มด้วยนะอืมแล้วก็ช็อตทำมีนอีกหนึ่งทีนี่ครับผมแล้วก็ขอครึงขอครึงไปทีหนึ่งได้ไหมจ๊ะอืมขอครึงเราจะอยู่ในร่างนี้นานนะครับผมนานมากๆเลยสิบหกวินะครับรวมแท็กเจ็ดเทพน่าจะนานมากๆด้วยนะครับผมโอเคขอครึงดึงดูดไปทีหนึ่งนะจ๊ะอืมอะไรอะไรผู้ที่อ้าวชนะห้าธงนะครับผมไม่เป็นไรตาเอ่อเกมนี้นะครับผมคลิปนี้จะเล่นแบบ full gameplay ยังไงล่ะขอครึ่งหน่อยนะจ๊ะเอออย่าเพิ่งรีบจบดิขอเล่นกับพลเรือเอกไปก่อนนี่โอ้โหมันเฮ้ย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 มีใครมาป่วนอ่ะช็อต <laughs> ช็อตละจ้าอีคาคูไปก่อนแตกเลยนะครับผมแม่ อะไรเหรออะไรเหรอแตกอีกหนึ่งตัวนะครับผมนี่เป็นไงเป็นสายโล่หรือเปล่าเป็นสายวิ่งหรือเปล่านะโอ้โหฝั่งเราดึงธงเกรียนไงชนะเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมฝั่งนู้นเขาน่าจะดึงเราไม่ได้นะอืมโอเค skill หนึ่งมาพอดีโอเคจบไปครับสำหรับแมตช์แรกนะครับผมเล่นแบบ full gameplay เดี๋ยวไปผมชมกันแบบตึงๆกันเลยครับ ใครที่กำลังมองหา ไอ ดี ดองไปเปิดกาชาผมมีเว็บมาแนะนำนั่นก็คือ ZOMBIERUSH นั่นเองนะครับผมเป็นเว็บสุ่มกาชาราคาเริ่มต้นเพียงแค่สิบบาทซึ่งคุณสามารถลุ้นรับ ไอ ดี ดอง ห้าพัน เพชรในราคาถูกสุดๆรวมไปถึงตัวละครระดับ Extreme ใน ไอ ดี ด้วยโอ้โหคุ้มขนาดนี้นะครับผมมีทั้งระบบ iOS และ Android ไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปไปกดกันได้เลยนะจ๊ะ เอาละครับมาตอนที่สองกันเลยครับผมเดี๋ยวมาดูเรื่องของเหรียญนี้บอกเลยว่าโคตรเกียร์นะครับแท็กเจ็ดเทพมีคนขอมานะครับผมต้องจัดเซตนี้เท่านั้นนะรีวิวแบบปกติผมไม่ทำนะเออต้องจัดเซตนี้เลยโซโลสวัสดีครับโซโลนี่บอกเลยว่าของหวานผมเลยนะติดช็อตแน่ๆนะครับผมไปไหนเลยเฮ้อไปไหนฮะนี่ไงติดช็อตไปแล้วนะครับผมอืมแล้วก็หนีลงมาก่อนนะหนีมาทำหอกอะไรตกลงมาเว้ยไม่ใช่ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมันดึงธงอ่ะโดนห้าธงนะจ๊ะเห็นไหม skill หนึ่งมาไวไวนะครับผมโซโลทำลายติดสันไปเถอะน้องนี่ติดช็อตไปก่อนนะจ๊ะเห็นไหมมันอยู่ในร่างไฟฟ้านานนะครับผมนี่ติดช็อตเลยอืมเออเออคลึงคลึงคลึงดึงดูดคลึงดึงดูดรู้จักว่าฮะเออพี่มันเสน่ห์แรงมันช็อตมันดึงดูดนี่ไงได้ได้ล้มนะล้มยิงได้ skill นะก็มาดิก็มาดิเออก็มาดิเอาอะไรเหรอช็อตเหรออืมโอ้ผมโดนล้างนะครับผมอันนี้ผมโดนล้างนะเพราะว่าเออข้อเสียเลยนะบอกก่อนว่าถึงแม้มันจะโหดนะครับผมมันมีสายฟ้าช็อตเนี่ยแต่ ในเงื่อนไขของมันเนี่ยโดนล้างง่ายพอๆกับอาคาเลยนะผมบอกก่อนดังนั้นเนี่ยระวังนะครับผมมันก็ไม่ได้ไร้เทียมทานนะมันเป็นสถานะแข็งแกร่งนะครับผมดังนั้นเล่นยากในตอนที่โดนล้างนะครับผมเนี่ยยังไม่มี skill แล้วเนี่ยไม่มี skill หนึ่งค่อนข้างจะไม่ไหวนะครับผม โอเคว่าไงครับโซโลช็อตทามินอีกหนึ่งทีแล้วก็ดึงเลยนะครับผมอาแตกเห็นไหมแต่ว่าข้อดีก็คือสายฟ้าเนี่ยมันทำ damage แรงนะครับผมเมื่อกี้คุณเห็นไหมโซโลโดนไปเจ็ดร้อยเนี่ยเออดึงทามินเลยโรเจอร์อย่างนั้นเหรอเอ้ยอะไรอะโรเจอร์ติดช็อตด้วยนะจ๊ะนี่ไง skill อืมอะไรติดช็อตโอ้โหมันติดช็อตสองรอบแล้วก็นี่ไงนี่ผมดึงไม่ได้นะครับผมเลือดน้อยนะโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เออยึดทามินนะผมนี่ไงอืมโอ้ยแม่แม่โอ้แม่ร่างนี้มาแม่ใจเย็นใจเย็นแม่ใจเย็นแม่อืมดอทมินอืมอีคาคูนะครับ skill หนึ่งมาแล้วเพราะเราล้มนะเราล้มเราได้ skill หนึ่งนั่นเองช็อตทมินโดนไปก่อนเนี่ยน้องอืมติด boost ติด boost ทีติด boost ทีเร็วติด boost โอ้เนี่ย skill เราโดนล้าง passive เราโดนล้างนะครับผมเห็นไหมโดนล้างแล้วนะอันเนี้ยอันนี้ก็คือแม่ใหญ่ล้างผมนะเห็นไหมครับนี่คือความเล่นยากต้องรีบดึงนะครับผมแตกเลยเรียบร้อยโอ้โห เห็นไหมฮะนี่คือความเล่นยากของเขานะครับผมก็คือเวลาดึงธงถ้าเจอตัวที่ล้างสถานะได้อย่างเงี้ยก็นับว่าเล่นยากมากๆนะอืมโอเคนะครับผมก็เดี๋ยวลองเล่นโรเจอร์นิดนึงนะเหลือสามสิบวินะครับอืม <laughs> มีคนโดนใบธงด้วยโดนใบจากโมโมเออเกรียนจริงๆนะก็ ที่บอกนะตัวนี้โดนล้างสถานะง่ายมากนะครับผมแบบอาคาเลยนะตอนแรกก็คิดว่ามันจะไม่ง่ายขนาดนี้นะผมกดว่าโดนโซโลเปลี่ยนสีแป๊บเดียวโดนล้างเลยนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าเออเข้าใจได้เข้าใจได้ว่ามันอาจจะไม่ได้ไร้เทียมทานขนาดนั้นนะอืมโอเคชนะหรือเปล่านะครับผมฝั่งเราดึงธงได้ไหมนะน่าจะดึงไม่ได้นะครับผมโอเคไม่เป็นไรแพ้ไปนะครับผมเดี๋ยวไปพบกับตาต่อไปกันได้เลยครับ เอาละครับตาที่สามนะครับผมเราต้องดูเลยนะครับผมว่าตัวละครเขาเนี่ยแม่งแบบแพ้ทางพวกล้างสถานะเรานะครับผมเพราะว่าสร้างสายฟ้าเนี่ยทำให้เขาถึกขึ้นรวมถึงเอ่อช็อตชาวบ้านก็ได้ทำ damage ได้นะครับผมแต่ถ้าเกิดไม่มีร่างสายฟ้าเนี่ยตัวนี้ค่อนข้างเล่นยากนะครับผมถึงแม้จะมีดึงธงไม่ส่งคนยืนก็ตามนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูนะผมเหรียญนี้ต้องบอกเลยว่า skill หนึ่งผมใช้รัวๆถ้าทำช็อตได้นี่คิดจะรู้ทำอะไรช็อตทำมินเลยหนึ่งที <laughs> อะไรจ้านี่ไงขอครึ่งหน่อยนะจ๊ะเราไม่รีบดึงธงนะเราไม่รีบดึงธงเพราะอยากจะช็อตมันก่อนนะครับผมถ้าเกิดคุณเล่นเหรียญนี้แบบผมนะคุณไม่อยากดึงธงหรอกจริงๆ <laughs> เนี่ยนะโคตรเกรียนเลยดูดิ ช็อตขอครึ่งหน่อยกดติ๊กเกอร์เลยนะจ๊ะอืมโอเคถึงเวลาต้องดึงแล้วล่ะเพราะว่าธงหอยหมดเลยอืมดึงเรียบร้อยอะไรฮะจะกระจกยาตาใส่ใครอ้าวไม่เข็ดไม่เข็ดปล่อยแล้วไม่ไปไงปล่อยแล้วไม่ยอมหนีไงฮะไม่ยอมหนีไงโอเคฉันจะปล่อยแกไปก่อนอ้าวให้หลบได้เฉยคืออะไรวะนะโอ้แชงนะครับผมแชงมาแชงต้องระวังนะครับผมแต่ว่าเราล้มเราได้ skill หนึ่งนะไม่เป็นไรอืมไม่เป็นไรเรา ดึงทมินไปก่อนนะครับผมขอยึดยึดก่อนยึดยึดใส่ก่อนยึดใส่ก่อนดอททมินอีกหนึ่งทีโอ้โหความพริ้วนี่มันอะไรกันนี่เออแล้วก็ดึงไปที่เรียบร้อยนะจ๊ะโอ้ยโอ้ยแชงมันตีผมแรงนะครับผมโอเคโอ้โหโดนกระจกยาตาเย็ดโดแรงขนาดนั้นช็อตเลยอ้าวติดช็อตเรียบร้อยดิแชงเอองานหยาบอันนี้โอ้โหดู skill มาไหวๆนะครับผมเออโอ้โหเกียนจัดเกียนจัดเออช็อตเลยนี่ไงขอครึ่งหน่อยอะไรคิดรู้ทำไม นี่ skill ผมโอ้โหแตกเลยนะครับผมแล้วก็ช็อตทำมีอีกหนึ่งทีอืมอะไรฮะโอ้โหแชงตายเลยนะครับผมแชงไม่มีฮาคิ <laughs> โดนผมช็อตรัวๆนะแต่ข้อเสียที่ผมบอกนะครับผมถ้าเล่นเซตนี้นะผมแนะนำว่าให้ใส่ที่ช็อตแล้วเด้งเลือดด้วยนะเพราะไม่งั้นเนี่ยเราจะดึงธงไม่ได้นะครับผมนี่คือปัญหานะครับผมเราจะดึงธงไม่ได้คุณสังเกตไหมเออดึงธงเลือดมันต้องมากกว่าเท่าไหร่ห้าสิบใช่ไหมเอออย่างนี้มันดึงไม่ได้นะครับผมมันเลือดมันน้อยไปนะแล้วยิ่ง skill หนึ่งไม่มานี่จบเลยนะ ดังนั้นเป็นผมนะผมอ่าถ้าผมเซตใหม่นะครับผมอ้าวเฮ้ยแม่งพวกกันนี่ว่าเออถ้าผมเซตเหรียญใหม่เนี่ยผมจะเอาช็อตแล้วเด้งเลือดด้วยนะอันนี้ถึงจะเกลียนนะครับผมโอเควันนี้จ้าโรเจอร์อืมเห็นไหมไม่ต้องทำ damage เนี่ยดึงธงไม่ได้นะครับผมดึงธงไม่ได้ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนเออไปไหนแจ๊ดโรเจอร์เอานี่หมดแล้วชีวิตอย่าอย่าเฮ้ยดอนแล้วกูสภาพไปแล้วจ้า <laughs> เรียบร้อยนะครับคอขาดเลยนะเออเห็นไหมก็คือถามว่าเซตนี้ดีไหมมันก็ดีนะแต่ว่ามันมีข้อเสียไงครับผมมันมีข้อเสียตรงที่ว่ามันไม่เด้งเลือดเลยนะถ้าเราใส่ถ้าผมจำไม่ผิดนะมันเพคอมหรือเปล่านะเออเหรียญเพคอมน่าจะได้อยู่นะครับผมจำไม่ผิดนะต้องขออภัยถ้าจำผิดขออภัยมันจะมีทำศัตรูช็อตแล้วเด้งเลือดอะไรเงี้ยน่าจะใช้ได้อยู่นะครับผมทำให้เราแบบว่าไม่ตายตายยากอะไรอย่างงี้นะครับผมนะไม่เป็นไรเดี๋ยวไว้มีโอกาสกลับมาทำอีกทีนึงนะเพราะว่ายัดออฟเหรียญนี้ไปแล้วนะครับผมไม่เป็นไรแพ้ไปอีกหนึ่งตานะครับผมไม่เป็นไรเดี๋ยวไปพบกับตาต่อไปกันเลยครับ เอาละครับมาตาต่อไปกันเลยนะยังดูในด่านของแชนโดราอยู่เลยนะครับผมเดี๋ยวจัดให้นะฝั่งนู้นเขามีตัวล้างฐานะตัวหนึ่งก็คือลูฟีดนิกะนะครับผมแล้วก็มีฟี่ลอด้วยนะเออแปลกเว้ยไม่ค่อยเจอนะมาทำเหรียญแน่ๆเลยนะโอเคจัดไปนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปธงกลางทมินก่อนนะดึงธงไม่ส่งคนยืนกินเกรียนมาและจ้าอุ้ยนิกะมาต้องระวังนะครับผมมันล้างสถานะเราได้ช็อตเลยนี่ไงไม่เป็นอมตะตอนใช้ ยึดทมินหนึ่งทีอุ้ยเกือบแตกเกือบแตกเกือบแตกอืมถอยก่อนถอยก่อนมาแล้วจ้าอุ้ยโดนอะไรเนี่ยอือหือโอ้โหโดนไอ้นี่เหรอโดนเอ่อลูฟี่ลอนะครับผมลูฟี่ลอ อืมโอเคอุ้ยฝั่งเราโดนเสียธงง่ายไปหน่อยป่าวะ คือผมเล่นในช่วงนี้ไม่ค่อยเจอสายโล่ตึงๆในทีมเท่าไหร่นะอืมโอเคฟูจิโทรันเหรอไม่เข็ดแล้วน้องฮะอืมดอทได้นะครับผมดอทง่ายแล้วก็ช็อตทมินเลยอะไรเหรอฮะเอาได้ได้ไอ้นี่ไอ้นี่มันไอ้นี่มันเล่นแถวสองเราดันมันก่อนอืมอีคาคู เดี๋ยวดึงธงก่อนนะฮะอุ้ยธงน้อยธงน้อยเราต้องเอาเลือดคืนมาก่อนนะครับผมอืมเราเลือดคืนมาก่อนอุ้ยเกือบโดนแชมเบลนะเดี๋ยวโดนแชมเบลเราแตกนะครับผมแล้วก็ดึงทมินเป็นที่เรียบร้อยอะไรอะไรอะไรยังไม่มีย่นฐานะนะครับผมเอ้ยไม่มีกันฐานะถอยมาก่อน อืมเดี๋ยวเราต้องดึงธงเอาเลือดนิดนึงนะอืมโอเคอันแน่มีคนจะเหลี่ยมกับเราอืมช็อตทมินอีกหนึ่งที่โอ้โหธงหายบานเลยว่ะอืมเราเป็นสายวิ่งเพียงคนเดียวใช่ไหมเราเป็นสายวิ่งพลิกเกมคนเดียวใช่ไหมแล้วก็ดึงสิครับรออะไรฮะอืมไม่ไงไม่โดนฐานะอะไรเลยนะครับผมไม่ไม่โดนอะไรเลยเมื่อกี้แล้วก็อีคาคูไปทีหนึ่งนี่เราอยู่ในติดช็อตอยู่นะแล้วก็เนี่ยครับผมเราจะถือขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไงคุณจำได้ไหมจำ passive แล้วก็ช็อตอีกหนึ่งทีคือ ขอเล่นหน่อยได้ไหมขอเล่นหน่อยได้ไหมอะไรอะไรทำไมนี่นี่ไงช่วยกันเหรอโอ้โหโดนรัวๆนะครับผมโดนรัวๆโคตรเกรียนเลย เกรียนจัดเกรียนจัดเดี๋ยวเราต้องเอาเนี่ยครับผมอยู่ในฐานะไฟฟ้านานมากนะนี่กลับมาใช้ได้อีกหนึ่งที อะไรอยู่อะไรฮะอะไรนี่ช็อตทมินโอ้โหโดนแรงดึงดูดไอ้นี่ ไปก่อนจ้าเราต้องดึงธงแล้วนะเราต้องดึงธงแล้วไม่งั้นเราแพ้นะครับผมเราดึงเลยจ้าอุ้ยอะไรเหรออ้าวติดช็อตนะครับติดช็อตนะครับบอกก่อนระวังหนวดขาวนะดูแล้วหนวดขาวน่าจะไม่ไหวนะผมเราไม่ไหวกันหนวดขาวแล้วก็ช็อตทมินไปก่อนนะจ๊ะเออมาเลยเอออะไรเอ็กคาลิเบอร์เหรอเอาดึงไม่ได้นะผมเห็นไหมมันไม่มันเลือดน้อยไปหน่อยวะดึงไม่ได้นะครับผมโอเคติดช็อตอีกหนึ่งที่แล้วก็ช็อตเลยอะไรอะไรทำไมฮะโอ้เรียบร้อยครับผมโดนหนวดขาวจนได้คือผมแบบพลาดนะ อืม แหมเราจะชนะบ้างไหมวะเล่นมานี่แพ้เยอะจังเลยนะครับผม <laughs> ผมพยายามดึงธงอยู่นะอย่าคิดว่าผมแบบไปไปนั่งช็อตอย่างเดียวนะผมพยายามดึงธงอยู่แต่บางทีมันต้องกันธงไงเออนะโอเคปาดทมินเลยแล้วก็ยึดทมิน โอ้แย่แล้วแล้วก็ดึงเลยน้องอืมโอเคเอาแพ้อีกแล้วนะครับผม อ่าเดี๋ยวไปพบกับตาต่อไปกันเลยครับ ลดแลกแจกแถมมาเทพดอกเพชรตอนนี้ลดกระหน่ำ summer sale ทักไปหาเฟซ Nut Ruttapol ได้เลยหลักสิบบาทก็ลดราคานะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้สำหรับใครหาดีดอกเพชรต้อง Nut Ruttapol มาเทพดอกเพชรเท่านั้น อย่าลืมบอกมาจากช่อง Artornative ด้วยนะครับ เอาละครับมาตาสุดท้ายกันแล้วนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมแล้วก็บอกเลยว่าคลิปนี้ตุงๆเลยนะครับผมเรียกได้ว่าคุ้มค่ากันเลยทีเดียวเล่นแบบ full gameplay นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมลงคลิปเกือบทุกวันเลยนะกับ Onepiecebountyrush นั่นเองนะโอเคเดี๋ยวมาดูกับบิ๊กมัมเซตยนช็อตของผมนะบอกเลยว่าตึงแค่ไหนเดี๋ยวมาดูกันเชียวเออโอเด้งไม่ไงอีคาคูไปก่อนเดี๋ยวมัน dodge สวนเข้ามาได้อย่างนั้นเหรอนี่อุ้ยโดน knockback นะครับผมโดน knockback ใจเย็นเออโรเจอร์คามันเออนั่นแหละ อะไรอะไรช็อตอะไรโอ้เขาดึงนะผมนี่เขาถึกโคตรถึกเลยโคตรพ่อโคตรแม่ถึกเลย ยืนในธงคนเดียวนี่มันถึกจริงๆแล้วเราก็ดึงสวนไปเลยนะครับผมมีหินช่วยอยู่แล้วก็ยึดทำมินเรียบร้อยนะครับผมเหรียญผมมันตึงกว่าเว้ยน้องอะไรเหรอคิดจะรู้ <laughs> คิดจะรู้มีคนเล่นนะครับผมนะเพราะมันมันเร็วนะตัวนี้มันเร็วนะเดี๋ยวไว้เอ ทำคลิปให้ดูด้วยนะครับผมสำหรับตัวละครที่ buff มานะโอเคยึดทำมินเลยเอาละครับผมไปแล้วทำไมต้องหายประจำเลยวะเออหรือฝั่งเราก็มีโรเจอร์นะแต่ว่าเหมือนกับฝั่งเขาตึงกว่าหรือว่าอะไรนะอืมแล้วก็ช็อตเลยนี่ไงอ้าวเป็นอะไรไม่โดนช็อตวะเฮ้ยมันไม่โดนช็อตอ่ะมันมัน bug มัน bug ว่าแรบแบบว่ารักอย่างนั้นเหรอเออตียัดหน้าเลยแตกเลย <laughs> ดึงเลยจ้าเห็นไหมครับถ้าอยู่ในร่างสายฟ้านี่ตีสวนโรเจอร์ไม่ต้องกลัวใครเลยนะอืมโอเคโดนขาหมูไปทีนะครับผมเฮ้ยอะไรเฮ้ยลุมลุมแค่นี้ลุมลุมป้าเหรอเฮ้ยลุมคนแก่เหรอฮะเดี๋ยวยื้อยื้อนิดหนึ่งนี่มันมันเดินเร็วนะมันยื้อยื้อ skill ได้นี่ไงช็อตไปก่อนแล้วก็ดึงสิจ้านี่ดึงเลยจ้า โอเคยึดทมินนะครับผมต้องยึดแล้วนะเออเดี๋ยวหาผมไม่ยึดนะครับผมรีบยึดเลยนะเดี๋ยวแพ้แต่ฝั่งเราไม่มีโล่นะครับผมมันกันธงยากไปหน่อย โดนโรเจอร์ไงอืมอีคาคุไปก่อนเอออะไรล่ะอะไรช็อตก่อนสิครับรออะไรนี่ไงนี่คลึงคลึงคลึงแตกเลยจ้า <laughs> โรเจอร์โดนคลึงนะครับผมโอ้โหตานี้ตึงว่ะโอ้ยพื้นถล่มปะโถทะลุไม่ได้แล้วด่านนี้โคตรเกลียดเลยนะจริงแม่งเกลียดพอๆแบบอายุเลยนะมันมันถล่มนะอืมโอเค ลุมเข้าไปเดี๋ยวเรามากันธงตรงกลางก่อนใครมาฮะคิซารุอีกแล้วอ่ะเออตอนนี้เราติดฐานะไอ้นี่นะผมโมโหหิวเฮ้ยโมโหหิวแล้วโมโหหิวแล้วช็อตเลยโมโหหิวขอครึงหน่อยนะจ๊ะครึงครึงโอ้ยอุ้ยอุ้ยโดนกลับโดนกลับไปดีกว่าโดนติดช็อตหมดเลยนะครับผมฝั่งเราอ้าวเกมพลิกดีอย่างนี้ทำมินไปทีนึงอย่ามายุ่งกับฉันนะเออเอ้ยอะไรเนี่ยแล้วก็ช็อตโชว์สาวไปทีหนึ่งแตกเลยหูดอกละหมื่นนี่ผม damage ดอกละหมื่นเลยนะอืม <laughs> เกรียนจัดเลยอุ้ยโดน knockback มาอะไรซันจิมาทำอะไรไม่ให้มาเออตายดิครับเรียบร้อยเก็บหมดนี่เป็นนี่เป็นสายวิ่งจริงป่ะเนี่ยเออเอ้ยไม่ต้องหายอ่ะดึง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 โอ้โหดึงไม่ทันนะผมเรียบร้อยหนึ่งศูนย์แพ้ไปตามถ่ายไม่เป็นไรนะครับผมนะอย่าลืมกดเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมพบใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ